งกินขนม
นั่งลงนั่งลง ขอมือนั่งลงนั่งลง
ขอมือ ทำไง
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ขอมือให้กินขนม
ขอมือหน่อย
ขอมือให้กินขนมเร็ว
นั่งลงนั่งลงนั่งลงตัวนี้ไม่ค่อยนะมันไม่โอ้ตัวนี้ไม่
นั่งไหม นั่งไหม
มันคือมัน
เอาลองให้ขนมดิ ไม่กล้าให้คน
อุ้ยอย่ามาไกลหลายไปแน่
โอ้
หมดละ
อ้วนอ้วนนี่ก็หมูเด้ง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง อันนี้หมาเด้ง <laughs> นั่งลง
หมาเด้งกับหมูเด้ง
นั่งลงเร็วนั่งลง
นั่งลง นั่ง
นั่งลงอุ้ยมันจะไปจับมันนะ
นั่ง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ให้หนม ให้หนม
หมดแล้ว
ให้หนมเร็ว
เอาไว้รอมันเข้ามาซอย
เอา อดเลยทีนี้
มันหมดแล้ว
อดกินเลย
เฮ้ย
หมูเด้ง หมูเด้ง
นั่งลงนั่งลง
นั่งพับเพียบซะสวยเสร็จแล้วก็ไม่ได้กิน โอ้ย น่าสงสาร ให้มันเร็ว
นั่งลงนั่งลง
ทำตา ทำหน้าทำตา ไหนขนมอ่ะมันบอก
นั่งลงนั่งลง
นั่งแล้วสวยแล้วนะ
ถ้าอยากกินนั่งนะ
นั่งสวยแล้วนะ
นั่ง
ตัวนี้ไม่ยอมนั่งไม่ได้กิน
มันก็เคยนั่ง
นั่งเป็นไหมเนี่ย
นั่งลงนั่งลงนั่งลงหันหน้ามาหันหน้ามา
โอ้ ตัวเนี้ย จะว่าดื้อก็ดื้อ จะว่าเชื่อฟังก็เชื่อฟังนี่เองนั่งมาเดนนะให้มันกินนี่ ให้มันกินนี่มันนั่งสวยแล้ว
เบิดแล้วกินที่สุด
จะว่าดื้อก็ดื้อว่าเชื่อฟังก็เชื่อฟังบอกให้นั่งก็นั่ง บอกให้นั่งก็นั่ง อ้ายลิ้นห้อย ลิ้นห้อย ยิ้ม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ไหนอ่ะ อยากเห็นรอยยิ้ม ไม่ยิ้มก็เห็นฟันอยู่แล้วจ้า เอาง่วงนอนซะงั้น บอกให้ยิ้มไปง่วงนอนซะงั้น โอ้ยเนาะ พอเจออากาศเย็นนะก็ง่วงนอนละเพิ่น นั่งเป่าพัดลมได้ตาก็จะหลับแล้วบัดนี้พี่น้อง ตาจะหลับแล้วจ้า เคิมเคิมแล้วจ้า จะหลับแล้ว จะหลับแล้วจ้า เอา นอนไหม จะนอนไหม
สุดท้ายก็อยู่ในสภาพนี้จ้ะพี่น้อง <laughs> ง่วงง่วงอ่ะง่วง ง่วงหลาย <laughs> ง่วงแหง หลับ สุดท้ายก็หลับ กดกึกกึก